แต่ตอนประกวดนางแบบ ตอนนั้นก็ยังถูกบูลลี่อีกเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อะไรชีวิตคนสวยจะต้องถูกบูลลี่เยอะขนาดนี้ค่ะ
จริงๆแอนแอนยังไม่ยังไม่ได้หยุดโดนบูลลี่จนถึงวันนี้ค่ะ
เดี๋ยวก่อน แม้กระทั่งวันนี้เหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ คือ
ค่ะ
ตอนที่ไปประกวด The Face แอนยังไม่ไม่เคยเข้าวงการมาก่อน นี่คือแบบแค่มามาลองอะไรใหม่ๆ
ค่ะค่ะ
ตอนไป casting ก่อนเข้ารายการใช่ไหมคะบอกว่าเนี่ยอ้วนขนาดนี้เป็นนางแบบได้ยังไงเสียงต่ำแบบนี้เป็นกระเทยหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วก็งงงงไปตลอดชีวิตว่าทำไมรูปร่างเรามันเป็นอะไรที่ตัดสิน ว่าเราสวยหรือไม่สวย
อืม
โดยที่ความงามจริง ๆ มันมาจากภายในของเรา
อืม แต่ณวันนั้นมันก็
แต่ว่า จนถึงวันนี้
มันก็มันก็กระทบเรา
ใช่ใช่ค่ะ แล้วจนถึงวันนี้แอนก็ยังคิดไปถึงวันนั้น แล้วมีบางครั้งที่แบบมองตัวเองในกระจกแล้วมันสวยได้แค่นี้หรอ หรือว่ามันต้องผอมกว่านี้ มันต้องสวยกว่านี้ มีบางวันที่แบบไม่กินข้าว มีบางวันที่แบบขนาดเราลดแล้ว แต่ในมุมมองของเราเรายังอ้วน
นี่คือตัวเราเองแล้วนะ
ใช
ใช่ไหมแม้แต่ตัวเราเองจะตัดสินตัวเราเองแบบนั้นเลยเราเคยร้องไห้
่ ใช่
แล้วก็รู้สึกว่าเราดีไม่พอจนอยากจะถอนตัวจากการแข่งขัน
มีมีการร้องไห้จากโซเชียลที่บูลลี่เรื่องความสวยหรือว่ารูปร่างมีค่ะ แล้วตอนที่ไปประกวด Miss Supranational ที่ไทย มีรอบชุดว่ายน้ำที่แอนไม่มั่นใจเลย เพราะว่าจริงๆแอนที่ที่แอนไปประกวด Miss Supranational คือไปเอาประสบการณ์ ตอนนั้นยังไม่ได้แบบมี
ค่ะ
road to ที่จะฟิตหุ่น หรือว่าถอดเหล็กฟันด้วยซ้ำ so ความมั่นใจ
อ๋อตอนเราประกวดตอนนั้นเราใส่เหล็กอ๋อเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
<chuckles>
วันที่แบบไม่มั่นใจจนถึงแบบร้องไห้ก่อนที่จะไปเข้ากล่องก็ร้องไห้ร้องไห้แบบไม่อยากทำเพราะว่าเรากลัว เรากลัวว่าคนจะมาด่าเราแล้วเรายอมรับมันไม่ได้ แล้วคุณพ่อมาบอกว่าเขาบอกอยู่เหรอว่า you จะไม่ชนะ เพราะว่า you ถ่ายชุดว่ายน้ำไม่สวย หนูก็บอกไม่เขาไม่หนูไม่รู้เขาไม่ได้บอกแบบนั้น แล้วคุณพ่อก็บอกว่านั่น you จะยอมแพ้แบบนั้นเลยเหรอ โดยที่ you ยังไม่ได้ใส่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของใจ you ในสิ่งที่ you ทำ you จะยอมแพ้แบบนั้นเลยเหรอ
ค่ะ
อืม
มันก็ทำให้หนูคิดเพราะว่าหนูก็เป็นนักกีฬาด้วยหนูไม่ชอบยอมแพ้ แต่ว่ายอมแพ้ตัวเองตลอดเวลา
<laughs>
<laughs> ก็ถูก เรายังไม่ได้ทำทุกอย่างกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เราจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่เราอยากได้มันจะไม่เกิดขึ้น
อืม
ว่าฮึบโอเค
<laughs> ก็ยังร้องไห้อยู่
ใช่เราก็ทำไป พอเราไปแล้วเราก็หน้ากล้องก็ไม่ไม่มั่นใจเหมือนเดิมแต่ว่า fake it ก่อน สะกดจิตว่า I'm confident I'm beautiful
จนกระทั่งมาถึงวันนี้ความรู้สึกตรงนั้นก็ยังทำร้ายเราอยู่
ทุกวันค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
ทุกคนตอนนี้พี่ถามได้ไหมคะตอนนี้เขาจะคอมเมนต์อะไรหนูเหรอ
ก็ทุกเรื่องอะค่ะ ก็ส่วนมากจะเป็นเรื่องหุ่นเรื่องชุด ผมการแต่งหน้าคือ
โอ้โห
ทุกอย่างค่ะใช่แต่ว่าถ้าถามว่าเราข้ามผ่านจุดนั้นยังไงแอนไม่ไม่ไม่อยากบอกว่าข้ามมันได้
ทุกอย่าง เออ
เพราะมันยังเป็นอะไรที่เกิดขึ้นอยู่
ค่ะ
แต่ว่าแอนจะบอกว่าแอน ปรับ mindset ใหม่
อืม
ว่า ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรที่เขาอยากพูด มาระบายอะไรที่อยู่ในใจของเขา
ค่ะ
แล้วเราไปห้ามเขาไม่ได้เพราะมันคือแพลตฟอร์มของเขา แต่ว่าถ้าเราให้พลังในสิ่งที่เขาพูด ให้มันมามา
ทำร้ายเราอืม
impact เรามาทำร้ายเรา อันนั้นคือ สิ่งที่เราเลือกที่จะทำ
อืม
แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแบบนี้ทุกวัน
ค่ะ
แล้วมันมี negative ให้เราทุกวัน ถ้าเราไม่ฟัง มันก็จะไม่มี impact ให้เรา
อืม
เพราะส่วนมากถ้าคน happy ให้เราหรือว่าดีกว่าเรา เขาจะไม่เอาเวลามาด่าเรา
เขาจะไม่มาใช่ค่ะ
เสียเวลา
ใช่ถูก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต้อง
Club Friday Show. จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รักจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบตาย ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง